นิยามคำว่าที่ทำงานสำหรับเรา คือสถานที่ที่ต้องอบอุ่นเหมือนบ้าน ได้ความสบายใจ และเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเติบโตไปด้วยกัน
สิบสอง ปีครับ
ประมาณ สิบสาม ปีครับ
สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
สิบห้า ปี
สิบหก ปีแล้วครับ
โอ้โหนานมากแล้วนะ คงต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้วแหละพี่ว่าเดี๋ยวนะ
สิบแปด ปีแล้วครับ
ยี่สิบ ปีจ้า
โอ้ยี่สิบเอ็ด ปี
ทำมา ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ
ทำงานมา ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ
นับไปนับมานี่เอ่ออีกสี่เดือนครบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ยี่สิบสี่ ปี
ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้า แล้วจ้ะ
อยู่มาตั้งแต่โรงพยาบาลเปิด ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะคะ
สามสิบ ปีครับ
คือผู้บริหารของเราคือเป็นผู้บริหารที่น่ารักพนักงานทุกคนเข้าถึงได้ และท่านก็ยังให้ความห่วงใยกับพนักงานทุกคน
เอาง่ายๆแล้วกันคือที่เนี่ยเป็นองค์กรที่รู้จักกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ การเดินไปไหนมาไหนก็จะทักทายกัน
อยู่ที่นี่ได้เพราะว่าเพื่อนร่วมงานดีนะ
ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานที่นี่ครับเพราะว่าทำงานที่นี่มานานก็รู้สึกผูกพันกับที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองอะไรเงี้ยครับ
ก็คือทั้งอาจารย์สายกับอาจารย์วิชัยอะค่ะก็คือให้อิสระในการดูแลผู้ป่วยตามที่เราเห็นสมควรแล้วก็คอยช่วยเหลือ support เวลาที่เราเกิดปัญหานะคะอาจารย์ก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเราแก้ปัญหานะคะ
ก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆอะฮะเราก็ดูแลกันได้ดีนะฮะมีปัญหาอะไรทั้งหลายแล้วพวกพวกเราก็พูดคุยกันส่วนใหญ่ปัญหาต่างๆมันก็แก้ไขได้
มีความสุขครับอยู่ที่นี่สนุกมากอบอุ่นครับอบอุ่นมากเลย
ที่นี่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเราอยู่มานานก็ครึ่งชีวิตแล้วเนาะนอกจากนี้ยังคุยกันเรื่องงานเสร็จแล้วเราก็จะคุยกันเรื่องอื่นๆคอย support คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เพื่อนร่วมงานหรือว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานอ่ะมันประกอบด้วยแวดล้อมไปด้วยคนที่มีวุฒิภาวะเนาะไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลแล้วก็พวกวิชาชีพอะ
จากพยาบาลตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะวิสัยทัศน์ที่เคยแคบตอนนี้มันก็ดูกว้างขึ้นนะคะเรารู้สึกว่าชีวิตเราอะสมบูรณ์แล้วก็ก้าวเติบโตมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ความสุขคือทำให้คนไข้ได้รับความสุขมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะแต่เขาบอกว่าผ้าสะอาดผ้าหอมผ้าอะไรเงี้ย เราก็มีความสุขละ
เราก็ตั้งใจทำกับข้าวให้ดีที่สุดอ่ะเพราะเราเป็นคนแม่ครัวใช่ไหมเราต้องปรุงอะไรเงี้ยคนไข้ก็เหมือนญาติเราคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ทำให้เต็มที่ก็ภูมิใจถ้าติมาก็แก้ไข
การที่ได้ช่วยเหลือให้คนไข้ได้รับการรักษาและไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยคือความสุขของผมครับ
คือการได้เห็นรอยยิ้มของผู้มารับบริการที่ได้รับการรักษาเสร็จแล้วกลับบ้านไปพร้อมครอบครัว แค่นี้ก็รู้สึกดีแล้วครับ
รักษาคนไข้แล้วคนไข้อาการดีขึ้นเราก็ดีใจนะครับนี่คือความประทับใจนะครับ
เราก็อยากจะให้คนไข้ได้รับการรักษาแล้วก็หาย ถ้าคนไข้หายแล้วคนไข้ดีขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีใจมาก
เออพี่อยู่แผนกคลังนะคะ คือพี่เป็นหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังคอย support หน่วยงานต่างๆ คือพี่ก็มีความความรู้สึกดีนะคะ ที่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่เรามีโอกาสได้ดูแลผู้ป่วยทำให้เรามีความสุข และเราก็ภูมิใจค่ะ เราจะทำงานนี้ให้ดีที่สุด เพราะมันคืองานที่เรารักค่ะ